ครับ วันนี้เรามาทำแกงผักกาดใส่หมูกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะใช้เป็นซี่โครงหมูนะครับ ก็มีผักกวางตุ้งผักชีฝรั่งนะครับ ผักชีต้นหอมใบมะกรูดนะครับ อันนี้ก็ส่วนของน้ำพริกที่เราจะโขลกนะครับ เริ่มจากใส่เกลือนะครับ ตะไคร้นะครับ ข่านะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็พริกหอมนะครับ โขลกให้ละเอียดเลยครับ พริกแห้งนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่หลายเม็ดหน่อยนะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ แล้วก็กะปิ โขลกรวมกันเลยนะครับ ตำให้แหลกนะครับ แต่ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาทำในส่วนของผักกาดนะครับ เด็ดนะครับ เด็ดเป็นท่อนนะครับ ล้างสัก 2-3 น้ำนะครับ ล้างพวกยาฆ่าแมลงอะไรออกให้หมด บางทีมันมีอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาซอยผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ผักชี แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ต้นหอมของเรานะครับ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ตั้งกระทะนะครับ น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็นำน้ำพริกที่เราโขลกไว้นะครับ ลงผัดนะครับ ผัดให้หอมนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่เป็นซี่โครงหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ นำมาลงผัดต่อนะครับ แล้วเราก็ใช้น้ำล้างครกนะครับ ที่เราตำน้ำพริกเมื่อกี้นะครับ ใช้น้ำของมันนะครับ ผัดอีกสักพักหนึ่งแล้วก็เติมน้ำ อันนี้ผมใช้น้ำ1 ลิตรนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะปิดฝาไว้สัก10 นาทีนะครับ ให้กระดูกมันเปื่อยสักหน่อยหนึ่ง ได้แล้วครับ แล้วก็ใส่ผักกาด คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวให้มันเดือดอีกทีนึงเราก็จะมาเริ่มปรุงกันนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มากครับ เดือดได้ที่แล้วก็เติมด้วยน้ำปลา2ช้อนนะครับ แล้วก็ผงนัว นิดหน่อยนะครับ บางคนก็ใช้ผงปรุงรสก็ได้นะครับ แค่นี้เองครับ แกงผักกาดใส่หมู นี่ผมใช้เป็นกระดูกนะครับ ซี่โครง ลองชิมรสดูก่อนได้นะครับ ถ้าไม่เค็มก็เติมได้นะครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับ ตามด้วยผักชีฝรั่ง ครับ ทีนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แกงผักกาดของเรา ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ